วันนี้จะพามาปอกเปลือกมะม่วง ยำมะม่วงกันวันนี้ ปอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะสับเฉาะมะม่วงกัน สับมะม่วงทำยำมะม่วงกันนะคะ เอาเปลือกมันทิ้งก่อน เก็บเปลือกมันทิ้งก่อน ขยะที่นี่แยกขยะนะจ๊ะ ขยะสีเขียวคือพวกพืชผัก แต่ขยะธรรมดาก็แยกต่างหาก ที่นี่แยกขยะ มะม่วงลูกละ50 บาทนะคะเนี่ย ลูกหนึ่ง50 บาท กระเด็นไกลแท้ จะพากินยำมะม่วงกันวันนี้ โอ้ย เกือบสุก เกือบสุกเกือบสุก ซื้อมาแค่2 วันเอง อันนี้ทำกินเองไม่ต้องใส่ถุงมือเลยเนาะ ทำกินเองคนเดียวจ้า เอาให้เกลี้ยงเลยเพราะว่ามันแพง อยู่บ้านเราได้เป็นกิโลอยู่นี่ได้ลูกหนึ่ง สับเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามายำกัน อันนี้คือสับเสร็จแล้วนะคะ สับมะม่วง เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทำยำกัน โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทำอีก ยำอีกรอบหนึ่งขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องคุณยาย Winnie Story จ้า สวัสดีค่ะ